ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับ คำมอสพรคุณเดชเพชรบ้านแพงนะครับกับช่อง
คลิปสองต่อ
<coughs> อุ้ย <coughs> คำมอส ลำเพลินโชว์ ไม่
<laughs>
ลำเพลิน OFFICIAL <laughs> โอ้ยยังสับสนอยู่ ครับพี่น้องครับหลังจากคลิปแรกนะฮะบอกไปแล้วว่าสิได้ขึ้นบ่แต่ว่าบัดนี้
อืม อ่า
ตอนนี้ทั้งผู้จัดการ
เป็น
ของรถแห่เพิ่นอนุญาตแล้วดิ
อาจารย์โอ
อาจารย์โอ
ครับผม
นะครับเพิ่นอนุญาตให้ขึ้น
ไปลองเบิง
เช็ค sound นำเพิ่นลองเบิงนะครับกับผลงานเพลง
ครับผม เพลงหยังบ่ฮู้แหละถ้าเบิ่งเอา
ของ เบิ่งเอาบ่ฮู้ละเอา
ไป ไปผม
ครับเดี๋ยวล็อกรถก่อน
นี่ครับพี่น้องโอ้ยถือว่าเป็นบุญ บุญตาเลยพี่น้องเนี่ยเบิ่งเดี๋ยวเทิงหาดใหญ่พี่น้องไงบาดเนี่ยเป็นบุญหูบุญตาแล้วบาดเนี่ย สิหายใจทันบ่ล่ะ <laughs>
เดี๋ยวค่อยโดบก่อน
โอ้ เพิ่นพร้อมมาได้เพิ่นถ่ายอยู่ได้เนี่ย
โอ้น้ำเย็น
ไป
น้ำเย็นปวดแขวต้น
นี่ครับพี่น้อง โอ้ย เจ้าสิอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง
เพิ่นสะดวกจังได
เออก็แล้วแต่เจ้าแล้ว ก็ถามเบิ่ง <laughs> ผมก็บ่รู้
โอ้หมวกสีเหลือง
<laughs> ดีครับพี่น้อง พี่น้อง FC สาวน้อยเฮา
บ่ท่านได้กินอยู่
เพิ่นบ่ได้ถามเจ้า
ยังบ่ทันกิน
เพิ่นบ่ได้ถามเจ้าแหม
เอาบ่ได้ถามข่อยติ
พูดเพิ่น
ข่อยคือได้ยินว่ากินข้าวไปอ้ายมันนะ ข่อยก็ตอบตัว
5 บาท
นี่บ่นักร้องเลยบักน้อยๆนี่บ่
บ่แม่นเนี่ยเขามาเบิ่งเด็กน้อยลูกหลานเขา
เอาเถอะ เอาเรื่องอยู่ดิ
<laughs> เดี๋ยวมาถามมันก่อนเด้อ ไอ้เพิ่นอยู่ไสมันอยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบน ไอ้มอสไอ้เพิ่นอยู่ข้างล่างหรือข้างบน
ข้างล่างก็ได้ขึ้นข้างเทิงก็ได้ครับ
ไอ้เพิ่นยืนอยู่นี่ได้บ่
ได้ครับได้
เอาไม้ไปเพิ่นนะ
ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
เออเอา มาแล้วครับพี่น้อง เพิ่นอยู่ทางหลังเจ้านั่น
มาไหมมาไหมสัมผัสป่ะ
ยังเดี๋ยวเอานี่ก่อน เดี๋ยวนี่ก่อน
สัมผัสโชคเลย
ครับพี่น้อง ข้างหน้าก็ได้ไอ้ข้างหน้าก็ได้ ข้างหน้าก็ได้
ไปทางหน้า โอ้เนี่ย
เออเรือสิขึ้นจะขึ้นก็ได้ก็ได้แล้วแต่เจ้า
เขาก็เฮ็ดดีแท้ว่ะ
ให้เวลาขึ้นเจ้าขึ้นทางนี้นะเจ้าถอดเกือบแล้วปีนขึ้นทางนี้ล่ะ
ไม่มาสักว่าแท้
<laughs> ก็เจ้าปีน เอาไอ้ขมอดแล้วของแท้เนี่ย ครั้งแรกเลยนี่
เอ้ แม่นแม่นแม่น ไอ้บวชพระดีกว่าได้อยู่บ่
คือเบาแลนวาวโลด
โลกนี้ไม่มีอะไรแน่พันแปรเรื่อยไป
ปาด เอาจังสี่เลยที
ไอ้
งาน
ถ่ายคลิปไปกันได้ครับตัวเดียว
ครับงานบวชเด้
<laughs>
ครับ ไอ้ นักร้องใช่ไหมออดิชั่นไหมบอกครับ
เอาออดิชั่น เห็นรถแห่งามกันเลยโอ้อยากขึ้นเด้มีวาสนาได้ขึ้นร้องอยู่บ่น้อเป็น
ครับโอเคครับศิลปินดังครับไอ้คำมอดนะครับนี่ครับนี่มาเด็ก้
โอ
ทีมงานรับเพื่อนได้เสลือแล้วครับ
เออ ลืมรูดซิป
เป็นเกียรติหลายครับ
ลืมรูดซิปลืมกดซิป
ที่พ่อ
นี่ครับพี่น้องเอาบาทนี้ สิได้เศร้าเลยตัวบาทนี้ อู้ เอาละพี่น้อง เจ้าสิเศร้าเพลงหยัง
งานบวชเด้
บ่
งานบวชเขาต้องร้องเพลงบวช
เอาลองเป็นอยู่ติ
ไม่เป็นตัว
นี่พี่น้องเอา
โอ้ผมมี
ทักทายซองน้องแน่นั่นซองทักทายแน่
ช่องของเบาตุ้ย ลำเพลิน Official บ่ ครับ มื้อนี้ก็ คำมอดก็สิมา
คือรถแห่ตัว
รถแห่สาวน้อยตัว
คือรถแห่แล้ว
รถแห่แล้ว ขอสมัครขึ้นรถแห่แล้ว
ว้าย
ลองเทสเบิ่งจัก3เพลงนี่ล่ะเพิ่นให้บ่ล่ะ
คือจะเอาหลายแท้
ห่วย ก็ใส่ก็2เพลงซั่นมันหลายหลาย
หาเพลงรวด
โอ้ย ได้หนาเลยบ่
ปาดคือมวนแท้
บ่ได้ลอง
มอดิชั่น เคยเห็นแต่ขึ้นเทิงหาดพี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งมาเนี่ย
ไออาจารย์นักดนตรีกูหน่วยนี้มีแต่หล่อๆ
โอ้ยครับ
มีมือเบสไอมือ
คีย์บอร์ด
มีผู้จัดการคนเดียวเท่านั้นแหละ เอ้ย
มาถามเบิ่งได้พี่น้อง
คนหล่อๆไหม กินขาดหมดเลย
ไอ้ทั้งคันทั้งขึ้นทั้งหลัง โอ้ยไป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 ขึ้นทั้งหลังหมด นี่ครับพี่น้อง อะไรพี่น้อง เป็นยังไงเป็นยังไงรู้สึกยังไง
รู้สึกตื่นเต้น
ตื่นเต้นทำอะไรตื่นเต้นทำไม
เพราะว่า
ไม่เคยร้อนนะวันนี้
มัน โอ้ยกับคืนครั้งแรกเนาะ
ครับ
รถแห่สาวหน่อย มื้อนี้ให้เป็นงานบุญงานกุศลในงานบวชของเจ้าภาพเพิ่นจ้างวัดวงใหญ่พี่น้อง
แม่
เอาพี่แล้วบาด
ปล่อยมันปล่อยมัน ของส่องไง
รถแห่ ลำเพลินเต้ยเสือหน่วยนี่
เต้ยเต้ยเต้ย
ทีมงานโดยอาจารย์โอ อาจารย์โอพี่น้องนะครับกับก็บอกว่าเปิด OFFICIAL มาแล้ว คนขับก็หล่อครับอาจารย์ไม่ดีมีแต่หล่อๆครับผม พี่น้องโอ้ อันนี้ศิลปินรับเชิญเหรอครับพี่น้อง จะไปลองไม้กระเด้งแล้วเนี่ย เฮ้ย เนาะ
อยู่ในป่าได้หมด
คือว่า
นี่ศิลปินรับเชิญเหรอ
ใช่ใช่
ผมมาออดิชั่นดู
วิ่งว่าวเหรอ
ออดิชั่นดู
ออดิชั่นนี่
บอสโจเพิ่นสิให้บ่
บอเขานั่นซื้อเขาบริมานั่นสาวเซ็กซื้อเขาขออนุญาตแล้วบอไปยังดอก บอกเขาที่บอจะให้ผมเด้อบอกเขาที่ <laughs> มันบ่ให้ดอก
เนี่ย อยากลองเนาะอยากลองอยากเป็นเกียรติประวัติแกเจ้าของว่าครั้ง
ให้เกียรติประวัติเจ้าของ
เวที รถแห่ของสาวน้อย
อ่ะเตรียมตัว
ลำเพลินเสนอ
เอาไหม ป้าดพี่น้อง
นี่ก็สิ
ไม่รู้อ่ะ
ลงไปก่อนเลย
ลงไปก่อนอ่ะลิขสิทธิ์เขาลบ เอาพี่น้องครับทะเบิ้งครับพี่น้อง โอ้มาที่ร้องเพลงกันพระตัวนี้ มางานบวช นะครับพี่น้อง
เช็คสาวครั้งแรกรถแห่
จัก15 วิก็จังลงจังลง <laughs> ทายไปจักกะว่ามันนั่นกับ15 วิก็ ลง พี่น้องมันโปรดติดตามมารอชมบัดนี้
จาโดลิขสิทธิ์เปล่าจาโด เพลงนี้ลิขสิทธิ์หรือเปล่า เพลงนี้ลิขสิทธิ์หรือเปล่า
ไม่รู้
โอ้ยเราจะมาคักหลายแล้ว
โอ้ยเรียบร้อยขนาดเพลงไม่หมด
พอไม่พ้นป่ะเอาสัก15 วิก็ลง เอาแค่ฟังเสียงดนตรีก็ลงก็ได้ เอาสัก15 วิแต่ดนตรีค่อยลงก็ได้ เดี๋ยวเพิ่นสักวัน ครับพี่น้อง ไป ไปมาเนี่ย ไป ได้กี่นาที ได้ผ่านไป ได้สักเอาสักเสียง15 วิผ่านไป สัก ครึ่งแล้วก็ลง พี่น้องมาบ้าง
ไปแป๊บแล้วไปแป๊บแล้ว
เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ที่พี่น้องที่ไหนที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องสาวน้อยเพชรแพงช่องใหญ่ช่องหลักนะพี่น้องเด้อ
ไม่ติดหรอกมั้ง
ผมจะลิขสิทธิ์พี่น้องเอาประมาณนี้ ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
คงสั้นเข้าไป
ครับพี่น้อง
ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่า
ครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไอ้คำมอสด้วยพี่น้องเด้อ ลำเพลิน OFFICIAL พี่น้องนี่ประมาณนี้ครับพี่น้อง